นะฮะหุ้น Asian นะครับ เดี๋ยวจะเกิดแท่ง kryptonite เร็วๆนี้นะครับ คอยดูนะครับว่าเป็นจริงอย่างที่ผมพูดไหม วันนี้นะครับวันอังคารที่ 3 สิงหา 2564 จะเที่ยงแล้วนะ เดี๋ยวเราจะมาดูหุ้นตัวนี้กันก็คือหุ้นนะฮะหุ้น Asian นะครับ เดี๋ยวจะเกิดแท่ง kryptonite เร็วๆนี้นะครับ จะยาวกว่านี้นะครับ คอยดูนะครับว่าเป็นจริงอย่างที่ผมพูดไหม ดูกันนะครับพอไปก่อนนะ เดี๋ยวเรามาดูตอนที่มันพุ่งขึ้นไปแล้วกัน เป็นเที่ยง 6 นาทีแล้ว เรามาดูนะครับหุ้น Asian นะครับ Asian มาดูกันตอนนี้มาถึงไหนแล้ว เห็นไหมครับ ค่อยๆเป็นทาง kryptonite ขึ้นมาเป็นชั้นๆแล้วนะ เดี๋ยวมาดูอีกว่ามันจะไปถึงไหนนะครับมาดูกันมีย่อนิดนึงนะครับเดี๋ยวมาดูกันต่อนะครับหยุดไปก่อน มาถึงเวลานะครับ 16:13 น.วันเดิมนะครับอังคารที่ 3 สิงหาคม 2564 มาดูกันว่าสิ่งที่เราคาดการไว้ว่าหุ้น Asian จะต้องพุ่งเป็นแท่ง kryptonite เป็นขั้นๆเลยนะครับลองดูนะครับหุ้น Asian นะ Asian นะครับ Asian นะครับ ดูนะครับแล้วมาดูกันว่าจริงอย่างที่เราพูดไหมเรามาดูจากข้างล่างล่างขึ้นไปเห็นไหมครับตอนเมื่อเช้าเนี่ยเล็งอยู่แถวๆประมาณ19 บาทกว่าๆเนี่ยตอนนี้นะครับมันพุ่งขึ้นมาเท่าไหร่แล้วเนี่ย20แล้วนะ 20.1 20.2 20.3 20.4 20.5 20.6 โอ้โหพุ่งไปถึง 20.7 แน่นะตอนนี้ย่อมา1ช่องนะครับโอ้โห เขียวเป็นขั้นบันไดเลยเห็นไหมครับสงสัยไหมครับพวกเรารู้ได้ไง แปลกไหมครับ ถ้าอยากรู้นะครับเพจเล่นหุ้นเป็นเห็นเงินทุกวันนะครับแล้วถ้าใครสนใจเรียนนะครับการเทรดหุ้นโดยไม่ใช้ verb to เดานะฮะในคลาสเราไม่มีการเดานะฮะมีแต่การวางแผนครับเพราะการวางแผนสามารถทำเงินซ้ำๆทำกำไรซ้ำๆได้แต่ความฟลุกมันอาจจะทำได้แค่ครั้งเดียวและต่อไปมันจะขาดทุนขาดทุนขาดทุนนะและที่สำคัญคือเห็นไหมครับว่าหน้าจอเราเนี่ยมีแต่กราฟเปล่าๆเลยกราฟแท่งเทียนเปล่าๆเลยไม่ต้องมี indicator บ้าบออะไรเลยเห็นไหมครับไม่ต้องมีอะไรเลยเห็นไหมกราฟเปล่าๆเลยเราสามารถทำเงินได้นะครับสนใจนะก็ทักมาที่ Line @หุ้น168อีกครั้งนะครับ @HOON168 แล้วเจอกันครับ